รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเอกพาหนูเลย
ที่นี่ไง
เลยไปไหนอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อุ้ยยายเหล่าย้ายมาอยู่บ้านนี้เหรอ
ไหนอะเสื้อผ้าทางนู้น
อ๋อ
เขาเช่าอยู่
บ้านฝั่งนู้น
ไม่อันนั้นบ้านนะดม นั่นน่ะนะ เออบ้านนู้นนะบ้านนะดม
อ่า ให้ย่าเข้าบ้านนะครับ เข้าไปก่อนเลยนะฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีท้ายครัวไม่ใช่
อยู่นี่เปล่าอยู่กับยายปะล่ะ เงียบเลยถามอยู่กับยายว่าเงียบเลย
อยู่ปะ
ไม่อยู่ครับ
ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เด็กๆ
ผมแค่มาดูนะไม่ใช่อะไรหรอก ตรงนี้น่าจะเป็นฝั่งห้องน้ำ ห้องนอนกลางบ้านเลยเหรอ แล้วห้องไอ้เหลา ห้องนี้ห้องอะไร อ๋อ ห้องนอนเหมือนกัน แต่โล่งนะ ไอ้เหลา ห้องตรงนี้เป็นห้องนอนใช่ไหม
ห้องนอนแล้วไม่มีใครอยู่ ก็แค่ตรงนี้
แต่ถ้าจะนอนจริงๆนอนแค่ตรงนี้
แล้วทำกับข้าวกินบ้างหรือซื้อกิน
ไม่จริง
แต่ไล่เลยอ่ะ ไปไหนมาพ่อ
อะไรวะเนี่ย ไม่ได้แล้วค้างงานมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมทำงานแป๊บ ตอนนั้น เออ ยุงมันกัดเหรอ เยอะไหมพ่อ ฮะ นิดนึง อะไรครับ เออแม่แล้ว แล้วนอนไหนนะ
นั่นน่ะ
มุ้งไหน
เดี๋ยวนี้กำลังจะไปกลาง เมื่อคืนมึงห่มผืนนี้แน่เลยใช่ปะ มันเล็กอะอ๋อ อันนู้นนะกูห่มกับผัวกูได้เลย
อะไร ฮะ ไม่ครับ พ่อเขาทำอะไรกันน่ะ อืม น้าโกเขาทำอะไรอ่ะ
แม่เขาอยากพายเรือ
ฮะ
แม่อยากพายเรือ
โง่ เอ้ยแล้วน้ำลึกไหมครับเนี่ย
ไม่ลึก
ไม่ค่อยลึกใช่ไหม ขออนุญาตนะครับวันนี้ทำอะไรครับ
ลำปางจ้า
ปลาอะไรฮะเนี่ย
ปลานั่นปลาซิว
ปลาเซลอันนี้อ่ะ
ปลาสอน
ปลาช่อนนะ
ปลาสอน
อ้าวอันนี้ทำอะไรฮะเนี่ย
ล้างจานจ้า
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรสนน่าสนใจไปตรงนู้นดีกว่า อ้าวก็แค่ล้างจานน่ะ พ่อทำอะไรฮะ
ก็หิวข้าวยังมันมีอันนี้นะ
หิวแล้วสิ
เอาไหมแกงฟักทองกินเป็นเปล่า
แกฟักทองไหนอะ
แกงฟักทอง
เป็น
อ่ะกินไหมล่ะ
เอาเอา
โอเคโอเคเดี๋ยวไปให้นะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดของยายสมปองอร่อยที่สุด
แกงฟักทองยายสมปองอร่อยที่สุด
อืม
แล้วต้มหัวปีกินเป็นไหมต้มมะระกินเป็นไหม
หัวปีไม่เป็น
มะระล่ะ
ปลาร้าเป็น
โอเคเดี๋ยวไปให้
อ่ะฮะ
ผัดอร่อย
จ้า
อ๋อเราด้วย
มีภารกิจไปเด็ดโหระพาแต่ว่า อุทาง อุแล้วเต็นท์คือบังเลยอ่ะ โอ้ยหอย ส่วนฝั่งนู้นครับก็มีการเปิดเพลงอีกแล้วครับผม ซึ่งณขณะนี้ผมยังอยู่ที่สุโขทัยนะจ๊ะทุกท่านด้วย
ตรงนี้ใบแมงลักด้วย
ไม่อันนี้ใบโหระพาเหรอ
อันนี้โหระพาครับส่วนใบใบเนี้ยแมงลักที่เขากินกับ อ่าขนมจีนนะลูก
อ๋อ
อ่า
แมงลักจะเป็นดอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแมงลักเป็นดอกอย่างนี้ครับ
ส่วนสำหรับดอกแมงลักเอ้ยไม่ใช่โหระพา
จะเป็นดอกสีม่วง
เป็นอย่างนี้ อ่ะจะเอาอีกจะเอาอีกไหมล่ะเดี๋ยวผมเด็ดเด็ดด้วย
ๆยอดอะค่ะลูกเออเด็ดใบเด็ดยอด
อ๋อมันต้องเด็ดตรงใบเนาะ
ครับผม
เราจะไม่เอาส่วนดอกใช่ไหม
ดอกถ้าน้อยๆอย่างนี้ก็เอาได้ลูกกินได้
กินได้เหรอ
แต่ถ้าดอกใหญ่ๆนี่กินไม่ได้แล้วลูก
ไม่ได้ เพราะว่ามันคือมันมันเป็นแบบว่าใบเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องรอให้มันโตก่อน
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับโอเคผมมาแค่นี้แหละ <laughs> อ่าอยู่ด้วยอยู่ด้วยด้วย เสร็จยัง
ยัง
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้สิ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
พ่อไปใส่อะไรก็ไม่รู้ต้มยำ
อ๋อน่าจะน่าจะยกย้ำนี่แหละ
เอาไปไป พอแล้ว
ผมว่าพอละไป เล่าประสบการณ์การนอนเมื่อวานนี้ไม่มีผีใดๆทั้งสิ้น แต่ผมลุกมาเข้าห้องน้ำครั้งแรกตีสอง ครั้งที่สองตีสาม หลังจากเข้าห้องน้ำครั้งที่สองนี่แหละผมเนี่ยตื่นเลย ไม่นอนต่อแล้ว นะครับ ก็ตื่นมาตัดต่อนี่แหละทุกคน นะฮะ ตอนนี้ทุกคนผมยังอยู่ที่สถานที่เดิมนะครับ
เราเราจะวิแห้งไหมเราไม่วิ
แบบน้ำมากันอ่ะ
มันวิแห้งแล้วไม่ใช้ไฟจี้เอาไฟจี้มันจะ
แต่ว่าเรากำลังจะเตรียมที่จะ กลับนะจ๊ะ ในโรตี
แม่บูฮาวาย
เอ่อมีใครสั่งที่แตกต่างไหมโรตีอ่ะ
ไม่มีครับ
มะพร้าวมา
มีแต่แบบเดียวกันหมดเลยเหรอ
น้ำมะพร้าวเก็บ
ไอ้หลาน
เนี่ยโอริโอของหลานเนี่ย
ถอยไม่ดีนี่ลงคลองเลยนะ
อืม
ขายไม่ดีก็ตุ้มตามเลย
น้ำมะพร้าวนั้น
ปูม
ทั้งหมดจนได้ว่ะ
อะไรหมดอ่ะ
นี่ไง
ตำไม่กินหรอก
ปะน่ะ
นั่นไงจะตกจริง
ไม่ตกกับโลกอีกไกล
อีกไกล